สวัสดีครับ วันนี้สวนคุณโดยพามาชม บอนสีมณีล้อมเพชรแผลงนะครับ ตัวนี้ด่างชมพูด่างแดงด่างเหลืองครบเลยนะครับ ด่างเงินนะครับ ครบเลยเราตั้งแม่ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ ไม่ได้มาดูเลยนะครับ ปล่อยแบบอยู่ในตู้ยาวเลยนะครับ นี่ นะครับ ตั้งไว้สองต้นนี้ลูกมานี่คือจึ้งมากนะครับ แบบ เหลืองเสด็จเสะเดาไปเลยครับผมนะฮะ นี่เลยหน่อแต่ละหน่อนะครับ โอ้ให้หน่อจ่ายหน่อสวยมากนะครับ จริงๆแม่นี้เป็นแม่ที่สวยมากๆเลยครับ แต่ไม่ค่อยได้รับการดูแลปรนนิบัติเท่าไหร่ <laughs> เป็นตู้ไม้เก็บแต่ครับ ผมก็จะปล่อยยาวเลยนะครับ ก็จะค่อนข้างแบบเอ่อชักใบสั้น ชักใบหงิกงอนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ไปต่อนะครับนะฮะ ฝากไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ บอนสีมณีล้อมเพชรแผลงครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ